ครับผม
วันนี้เดี๋ยวแน่นอนเลยกับผู้นำทีมงานของเราเดี๋ยวนี้กำลังเตรียมตัวอยู่และช่วงนี้น้องจ๊ะน้องมณีเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับผม
ด้านในตรงนี้เดี๋ยวจะเต็มไปด้วยพี่น้องชาวลพบุรีนะครับเต็มไปหมดเลย
อุ่นหนาฝาคั่งเลยจ้ะคุณพี่วันนี้
โอ้มา ครับผมประมาณ 4,000 กว่าท่านนะครับจะอยู่ตรงนี้
โอ้โหผมนับไปเกือบหมื่นเหมือนกันนะคุณพี่
ใช่
อยู่ด้านนอกอีกเพียบเลย
โอ้โหยังเข้ามาไม่ได้เหรอ
ใช่กำลังซื้อบัตรกับจองตั๋วกัน
อ้าวใช่อีก
อ๋อ
อยู่
เมื่อคืนนี้เป็นเปอร์เพนเป็นไง
โอ้โหแน่นตรงนี้เลย
มันนะ
ผมเพื่อเพลง
ครับผมวันพรุ่งนี้เป็นใครครับ ไทยทศมิตรแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆของ ไทยทศนะครับพรุ่งนี้มาแน่นอนนะครับผมเฮ้ยใช่ป่าวะ
ครับผมนะ
วันที่หนึ่งโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
โจ๊กเกอร์แฟมิลี่
พี่บอลพรุ่งนี้โจ๊กเกอร์แฟมิลี่มานะครับแน่นอนเลยแล้วก็วันที่2เป็นไทยทศมิตรนะครับ
ครับผม
เออ
วันที่3เป็นไทม์แมชชีน
ครับผม
แล้ว
วันที่
วันที่4ไม่ทราบเลยครับผม
4 แล้วจะโห
ไปดู
นึกว่าข้อมูลแน่น
ป้ายกันนะคืนนี้แน่นอนกับน้องจ้านะอย่างที่บอกไว้เดี๋ยวมันจะไม่มีที่นั่งที่ชมกันนะครับแบบที่เข้ามาทีหลังนะครับตรงนี้กับพวกเราด้วย
ครับผมใช่ครับผม
แล้วก็วันที่4คุณพี่พบกันแน่ปู่จานมาแน่นอนคุณพี่
ผู้จารองไงวันที่4ใช่ไหม
ครับแล้วก็เคนน้อยร้อยลีลา
วันที่5พบกับพวกเราพร้อมด้วย
วัน โจอี้ภูวสิทธิ์จ้า
เจ้าของงานเพลงนะทอง
ครับผม
แล้วก็
วันที่6มินตา
มีตายที่ราพบเจอกันบ่อยแล้วนะครับแล้วค่ำคืนสุดท้ายเป็นใครครับ
และชิโยคุณพี่
รัชชิโอขวัญใจรถแห่
จ้า
แน่นอนเลยตรงนี้เพื่อนๆนะครับมากันทุกค่ำคืนชมฟรีนะมีแต่ท่านเสียบัตรเสียประตูให้แฝดมาด้วยเหรอครับใช่ไหมแฝด
ใครนะ
ออฟอิฟสวัสดีจ้านี่มาตั้งแต่ มีความสุขกับพวกเราที่นี่หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว ลูกพ่อไทยทศมิตรครับเจอแน่นอน วันที่3นี้ครับ
เจ็บหนักมากี่ครั้งอกหักมากี่หนทนได้ด้วยทีร้องได้เช่นกันนะ เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่
ลมมือช่วยร้องนะครับ
หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายตายเรื่องนั้น เจ็บอีกทีจะสอนเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันเจ็บและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย ลบไปช่วย อย่าเข้ามาใกล้ๆกันเข้าสนุกด้านหลังนะครับ อยากนักร้องหนุ่มหวานและก็หูหวาน หากจะคิดทำยังไง หากจะทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนาน ชูมือ หากจะตายตายแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย น้องจ้าเดินทางมาถึงแล้วนะครับอีกสักครู่เดียว ใจมันแกร่งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย เพลงช้าๆแบบเจ็บหนักๆแล้วกันนะครับผมนะฮะทนมาได้ทุกทีนะครับผม
ทนได้